บิ๊กต่ายเนี่ยที่ได้ขึ้นมาเป็นเนี่ยถือว่าเหนือความคาดหมายไหมหรือว่ารู้อยู่แล้วฮะ
ไม่เหนือหรอกครับไม่เหนือนะฮะ
ยังไงบ้างฮะพี่วิรุธ
ที่มีคนบางคนคาดหมายจะมีม้ามืดอะไรแมวมืดอะไรกันแล้วแต่เนี่ยนะ
อืม
ค่ะ
นะฮะก็เป็นความพยายามนะฮะของบางคนที่เขาอยากจะได้คนนั้น เหมือนกับว่าอยากจะได้คนที่ไว้วางใจคุ้นเคยใช้ไหว้วานอะไรได้สะดวกใจ
ค่ะ
แต่ว่าพอมาถึงเงื่อนไขเนี่ยมันทำยาก
อืม
ก็เอาคนนี้ไปก่อน
อืม
นะที่มันเป็นไปตามกฎเกณฑ์เนี่ย
ค่ะ
ถ้าคนนั้นเนี่ยถึงขนาดเขาคนที่ที่ว่าเนี่ยเขายังไม่ได้เป็นรองผบตรเลย ก็อาจจะพักเอาไว้ยังไม่ตั้งแล้วก็ร้อยขึ้นมาแล้วก็แล้วยังมีขวางอีกสี่สามคนเนี่ย
ค่ะ
อืม
สี่คนนะ
ค่ะ
จะเข้าไปไหน
อืม
ถูกไหมฮะก็ต้องเตะไปเป็นเลขาสมชเตะไปเป็นเลขาปปงต้องคุยกัน
ครับ อ่า
นะฮะมันก็วุ่นวายก็
อืม
ค่ะ
มันทำไม่ได้แล้วตอนนี้ ก็ไม่สามารถทำได้ไม่ว่าจะโดยนายกหรือผู้ครอบครองนายก
อืม
ค่ะ
ที่เขาเป็นคนอยากได้
อุ๊ย ผู้ครอบครองนายก
เดี๋ยวค่อยพูดถึงประเด็นเรื่องผู้ครอบครองนายกเนี่ยฮะ
ค่ะ
ฮ่าฮ่า
ทีนี้ อ่าทีนี้ผมถามพี่โตโต้บ้างดีกว่าฮะการที่บิ๊กต่ายหรือว่าพลตำรวจเอกกิตตรัตน์เนี่ยได้เป็นผบตรถือว่าเหนือความคาดหมายไหมหรือว่ามันเป็นไปตามที่เราคาดหมายแล้วอะครับผม
คือจริงๆแคนดิเดตนะฮะจะมีทั้งหมดสามท่านนะครับถ้าเอาตามระเบียบที่ท่านพลตำรวจเอกวิรุฬได้กล่าวไปนั้นก็คือเราอ่านกฎหมายฉบับเดียวกัน
อืม อืม
เราก็ดูแลมีสามคนแน่ๆที่มีโอกาสสูงที่สุดแล้วนะครับและถ้ายิ่งเรียงตามลำดับความอาวุโสเนี่ยต้องเรียนตามตรงนะครับว่าคนจะเข้าใจคำว่าอาวุโสหมายถึงอายุมากกว่า
อืม
นะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้เรื่องของเรื่องอายุแต่เป็นเรื่องของอายุราชการที่รับตำแหน่งมาก่อนหน้านี้เช่นจะเป็นผบตรเนี่ยต้องไปดูที่ตำแหน่งใครรับตำแหน่งรองผบตรมาก่อนมาหลังอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
เป็นต้นนะครับถ้าหาก บิ๊กโจ๊กหรือที่เราเรียกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานไม่หลุดโผไปตั้งแต่ต้นนะครับบิ๊กโจ๊กจะถือว่าเป็นผู้มีอาวุโสสูงสุดแม้จะอายุน้อยกว่าเพื่อนเขา
อืม
อ
อื
นะครับเราจึงบอกว่า
า
ม
จึงต้องจำเป็นต้องเรียงจากความอาวุโสในการรับราชการในตำแหน่งก่อนหน้าที่จะแต่งตั้งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนครับรอบนี้ก็จะเป็นบิ๊กต่ายหรือว่า
อืม
พี่ บิ๊กต่ายของเราเนี่ยนะครับ
ครับพลตำรวจเอก
ค่ะ
ที่จะได้เป็นผบตรซึ่งคาดว่าเป็นว่าที่แล้วนะครับวันนี้หลังจากนายกเสนอในกตรไป
กิตตรัตน์เนี่ยฮะ อืม
ก็ไม่ไม่ถือว่าผิดคาดอะไรนักแต่ว่าก็ต้องชื่นชมท่านนายกนะครับว่ายังยืนหยัดในในหลักการนี้ไว้ไม่ได้ไปโยกข้ามห้วยข้ามหนองมาจากที่ไหนแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า
ค่ะ
วันนี้ถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินิ่งแบบนี้ ที่อื่นก็นิ่งตามอย่างเช่นสมชอย่างเงี้ยก็เห็นว่าจะเอาคนในในสำนักงานตัวเองขึ้นมาแล้วอย่างนี้มันก็ไม่กระทบกับหน่วยงานอื่นด้วยครับ
ค่ะโอ๊ย
ฮะ
วันนี้เราก็ได้รู้นะคะว่า
ครับ
คือต้องด้วยอายุงาน
ครับ
ที่ทำมา
ครับ
อืม
ถึงจะเรียกว่าอาวุโส
อืม
อืม
อา
ครับ
ครับผม
เป็นแบบนั้น
ทีนี้ขออนุญาตนะเดี๋ยวทีมงานเอาภาพแคนดิเดตฮะผบตรคนที่สิบห้าแม้ว่าเราจะรู้แล้วแหละว่าบิ๊กต่ายได้เป็นถามพี่วิรุธเลยฮะแต่ละท่านที่ขึ้นมาอย่างเช่น
ค่ะ
อืม
ท่านพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์
อืม
ท่านมีคุณสมบัติยังไงทำไมถึงเอาพูดตรงๆเลยไม่ได้หรือว่ายังไงหรือว่าบางท่านด้วยความเคารพตามกระแสข่าวก็มีบอกว่า รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีการเป็นผบตรอ่ะมันเต็มไปด้วยขวากหนามอยู่ตำแหน่งเดิมเป็นเจเลตำรวจหรือว่าเป็นรองผบตรดีกว่าพี่วิรุธฮะ
อืม อืมอืมคืออย่างนี้นะฮะย้ำอีกทีหนึ่งนะที่คุณโตโต้พูดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ชาวบ้านทั่วไปอ่ะพวกเราอาจจะเข้าใจแต่ชาวบ้านทั่วไปเขาคิดว่าอาวุโสคือคนอายุมาก
ค่ะ
อืม
มันก็เป็นงั้นอาวุโส
เหมือนกันเนี่ยเขานั่งอยู่ตรงนี้หนูตัวแทนชาวบ้าน
<laughs> ถูกไหมฮะอาวุโส
อืม
ค่ะ
อาวุโสคืออายุมากแต่ในทางราชการเนี่ยไม่ใช่หมายถึงการครองตำแหน่ง
ค่ะ
ครับ
นะฮะคุณเป็นรองผู้กำกับก่อนคุณเป็นรองผู้การมาก่อนเขา
ค่ะ
นะฮะคุณก็ต้องมีความรู้ความสามารถคุณทำมาห้าปีอีกคนนึงทำสองปีไอ้คน
ค่ะ
อืม
ทำสองปีมันจะเก่งกว่าคนห้าปีได้ไหมโดยหลักการมันไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะ ค่ะ
อืม
ถ้าองค์กรไหนคนทำสองปีเก่งกว่าคนห้าปีเนี่ยนะฮะในสายงานเดียวกันนะ
ค่ะ
มันวิปริตนะองค์กรนั้น
อืม
ทำงานห้าปียังไม่รู้เรื่องอะไรเหรออย่าง
ครับ
ค่ะ
นี้เป็นต้นนะ
อืม
เทียบกับนักบินก็เรียกชั่วโมงบิน
ครับ
อ่าชั่วโมงบิน
อ่าคนบิน พันชั่วโมงมันก็ต้องเก่งกว่าคนร้อยชั่วโมง
ค่ะ
อืม
โดยหลักการ
ครับ
แต่ตำรวจเนี่ยก็วิปริต
อ่า
ไปแยกเรื่องอาวุโสออกนะฮะมานานอาวุโสสรุปก็คือว่าไม่ใช่เรื่องอายุเป็นเรื่องของความสามารถนั่นเอง
เออ อืม
ค่ะ
แต่ไปพูดว่าอาวุโสอย่างหนึ่งความรู้ความสามารถอย่างหนึ่งนะมันตลกเรื่องนี้
ฮะ
ค่ะ
เป็นเรื่องตลกนะฮะวิปริตในองค์กรตำรวจอยู่นะที่ยังไม่มีการแก้ไข
ฮะ ครับ
นะจริงๆอาวุโสการคำนึงถึงอาวุโสต้องคำนึงทุกระดับ
เออ
ค่ะ
ครับ
นะฮะมันจะเกิดความเป็นธรรมแล้วมันจะนิ่งจริง
อ่า
ค่ะ
ตอนนี้มันก็ไม่นิ่งจริงหรอกมันนิ่งข้างบนแต่ข้างล่างไม่นิ่ง
ครับ
ค่ะ
ก็วิ่งกันพล่านถูกไหมฮะ
อาวุโสในที่นี้ก็คือไม่ได้หมายถึงอายุนะ
อืม
หมายถึงอายุงาน
เออ
อายุงานไอ้คน
ค่ะ
ฮะ
อายุงานน้อยนะก็อยากเป็น
ค่ะ
มากกว่าไอ้คนอายุงานมากก็ไม่ได้เป็น
อ่า
ค่ะ
มันมันนิ่งอย่างอ่ะมันก็ไม่นิ่ง
ครับ อืม
ไม่นิ่งจริง